任務完璧だわ。
สวยจริง ทำเป็นเล่นไปครับผมจังหวะนี้ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาทคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาครับผมใครที่ขอเกมยูริกันเข้ามาเนาะ จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะเกมนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยนะ น้ำดงน้ำแดงนี่สาดกระจงกระจายเรเดอร์ ไปนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเริ่มกันไปเลยดีกว่าผมกับงบเนาะ 3813ครับผม
ようこそお客様。お待ちしておりました。
งบก็ถือว่าสวยงามพระราม8กันอยู่นะ ขออนุญาตผมเริ่มกันไปด้วยเบสละ30กันไปก่อน จัดกันไปผมนำล่อง ไม่เข้าเราค่อยว่าอีกสักหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ไหลกันไปต่อสวยๆงามๆ โอ้อุตส่าห์เปิดช่องลงมาแล้ว แต่หน้าต่างไม่เปิดเลยอะทำไงดี มา ยังไงกันต่อ ปล่อยไหลกันไปอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสโอ้เอสวยงามพระราม8แล้วจังหวะนี้คูณ2มาก่อน ไหลกันไปอีกนิดคูณ4ยังไงล่ะจ๊ะโอ้ยน้ำล่องน้ำล่อง
よくここまで。
ก็ถือว่า โอเค ไม่ขาดไม่เกินนะผม ขยับเลยละกันนะผมอีก10เนาะ ยาวกันไปโรด ปล่อยไหลกันไปสวยๆ เจอไหนกันต่อเจอไหนกันต่อ มาดิครับท่านนี่ ไม่เข้า ไม่เข้าเลยนะหรอ
お見それしました。
เกินไปเปล่า เกินไปหรือเปล่าละจังหวะนี้ผมเกมนี้ ตอนนี้มันมาแรกๆอะเนาะผมก็แบบลองทดลองเล่นอยู่ เหมือนจะไม่เข้ามือยังไงนี่แหละ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปลงให้ดูเนาะ ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยยัดกันไปสิจ้าไม่เข้า ขออีกนิด ขออีกนิด เริ่มจะยากละเริ่มจะยากละ ไม่ขาดไม่ได้ไม่เกินเลยครับผม ขยับหน่อยแล้วกันครับผมมา นี่เลยครับผม ยัดดิครับยัดดิครับ เจสวย จังหวะนี้มีคูณนะคูณ4สวยดีครับได้อยู่ได้อยู่
さすがだわ。
ปล่อยไหลกันไปครับผมชิวๆกันไปอีกสักเล็กน้อยเราต้องเข้าแล้ววะ มันต้องเข้าให้หน่อยแล้ววะ ไม่เข้านี่ก็เกินไปกันอยู่นะจ้าจังหวะนี้ยัดกันไปอีกสักหนึ่งทีสวยงามพระราม 8ยัดกันดีครับ
尊敬に値します。
อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งหน่อยได้ป่ะ เช่ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเลิกเอาใช้กันอยู่และจังหวะนี้สวยงาม
才能がありますわ。
สวยงาม นี่ไง เฮ้ย ทำไปเล่นไปครับผมจังหวะนี้สวย ไปกันอีกนิดไปกันอีกนิด ได้ปะ เฮ้ยยากว่ะ นี่ไงจังหวะนี้สวยงามพระราม8เอากันหน่อยเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้สวย ไม่เข้า ไม่เข้าเลยวะ เกินไปเปล่า เฮ้ย Holy shit ยัดดิครับ อย่าไปหยอง ไม่เข้าเราก็ปล่อยจมครับผม มา มันต้องมีแหละวะเฮ้ย ยากอยู่นะเกมนี้นะทำไปเล่นไปนะใครอยากจะตรงจะตามนะก็ดูไว้ก่อนแล้วกัน พักหนึ่งแล้วอะเกมเนี้ย ยังไงกันต่อเอาแล้วจังหวะนี้ฟรีวะเนี่ยเอาฟรีดิ เฮ้ยเข้าฟรีว่ะ
この瞬間を
มาว่ะมาว่ะ
大切にしましょう。
มาว่ะ เปิดจากกันมาแล้ว ซามูไรอีโต้ ซามูไรอีโต้ไม่เข้าได้ไงวะ เฮ้ย ลม แดง
尊敬しますわ。
เฮ้ยลมแดงไม่เข้าจริงว่ะ เฮ้ยมันเรียงกันยังไงวะเนี่ย จังหวะนี้สวย ไปกันอีกนิดอุ้ยวายมาเต็มเข่ง ดูเรื่องแล้วเจมาอีกนิด อย่างนี้ครับท่านจังหวะนี้เอาสวยดี สวยดีครับสวยดีครับเอาไหลกันไปต่อ ขอเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้คูณ22ว่ะ
よくここまで。
สวยเลยสวยเลยจังหวะนี้สวยเลย สวยเลยครับท่าน
私の刃を恐れよ。 <laughs> 素晴らしい。
สุดยอดครับผมสุดติ่งกระดิ่งแนวระครับท่านจังหวะนี้ถือว่าฟรีเงาะเลยล่ะครับ เอาว่ะ ทำเป็นเล่นไปว่ะ ไปกันต่ออีกสักเล็กน้อยผมจังหวะนี้สวยงามพระราม8มีมาต่ออีกหน่อยนึงไหม ต่ออีกหน่อยหนึ่งไหมล่ะจ๊ะ
お見それしました。
任務完璧だわ。
สวยจริง ทำเป็นเล่นไปครับผมจังหวะนี้ครับผม เลข6หลัก
ようこそ、お客様。
มา
お待ちしておりました。
เอ้ยไม่ใช่ดิ เลขเมื่อกี้กี่หลักวะ5หลักเดียวรั่วเลย ไปกันต่ออีกนิด อีกนิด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  มันต้องเข้าแล้วปะ มาอีกหน่อยเฮ้ยเกินไปเอ้ยจังหวะนี้ยังได้ครับผม ปล่อยไหลกันไปอีกชิวๆสวยงามพระราม8มีมาต่ออีกนิดนึงไหม ขออีกหน่อยขออีกหน่อยอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงหน่อยได้ป่ะ อีกหน่อยนึงหน่อยได้ป่ะ ยังไงล่ะครับท่านจังหวะนี้จบเจ้าไม่เราหรือผมมา จบกันไปครับผมสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะขาดตกบกพร่องเรื่องใดผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า